สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการวิถีใหม่สไตล์เฮลท์ครับวิถีใหม่สไตล์เฮลท์วันนี้เราจะเสนอเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณแม่ตั้งครรภ์นะครับสุภาพสตรี นะครับจริงๆแล้วสุภาพบุรุษก็ดูได้นะครับไปบอกต่อก็ได้ดูแลภรรยาตัวเองก็ได้ เรื่องครรภ์เป็นพิษครับความเสี่ยงที่คุณแม่มีลูกช้าต้องเผชิญอันนี้สำคัญ ภาวะครรภ์เป็นพิษเนี่ยนะครับคือภาวะความดันโลหิตสูงที่พบได้ในระหว่างตั้งครรภ์สามารถเกิดได้กับผู้หญิงตั้งครรภ์ในทุกช่วงวัยครับแต่มักจะพบมากขึ้นในผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเสี่ยงมีใครบ้างก็ได้แก่ หนึ่ง คุณแม่ที่ตั้งครรภ์เมื่ออายุตั้งแต่ สามสิบห้า ปีขึ้นไปครับ สอง มีประวัติครรภ์เป็นพิษในการตั้งครรภ์ครั้งก่อนหน้า สาม การตั้งครรภ์แฝด ข้อสี่ครับ มีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคไตโรคแพ้ภูมิตัวเอง ห้าครับมีภาวะอ้วน อาการและอาการแสดงของภาวะครรภ์เป็นพิษนั่นแหละครับ ประการแรกเลย ความดันโลหิตสูงตั้งแต่หนึ่งร้อยสี่สิบส่วนเก้าสิบมิลลิเมตรประหลอดตั้งแต่อายุครรภ์ยี่สิบสัปดาห์ขึ้นไป สองคือตรวจพบโปรตีนรั่วในปัสสาวะปกติไม่มีโปรตีนในปัสสาวะนะครับสามตัวบวมปวดศีรษะตามัวจุกแน่นลิ้นปี่ครับ อันตรายจากภาวะครรภ์เป็นพิษมีอะไรบ้างก็อันตรายที่เกิดกับคุณแม่ครับก็คือเกิดภาวะชัก เสี่ยงต่อเส้นเลือดในสมองแตก มีภาวะแทรกซ้อนเช่นเลือดไม่แข็งตัว ตับวายไตวายหัวใจวายหรือเสียชีวิตได้นะครับ ถ้าเป็นอันตรายที่เกิดกับทารกในครรภ์ล่ะครับทารกจะเติบโตช้าในครรภ์การคลอดก่อนกำหนด ทารกเสียชีวิตในครรภ์ หากทราบว่ากำลังตั้งครรภ์ควรรีบฝากครรภ์ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเพื่อรับข้อมูลและการดูแลให้เป็นการตั้งครรภ์ที่ปลอดภัยไร้ภาวะแทรกซ้อนทั้งกับคุณแม่และก็ทารกในครรภ์ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับต้องขอบคุณข้อมูลจากฝ่ายสูติศาสตร์นรีเวชวิทยา คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามวิถีใหม่สไตล์เฮลท์กด NBT ช่อง สิบเอ็ด นะครับหรือติดตามทางออนไลน์ต้องขอบคุณด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้ผมนิตินันท์พันธวีและทีมงานรายการจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขลาไปพร้อมๆกันเลยครับสวัสดีครับ